เป็นอสมแค่นี้เองครับ ประโยคสั้นๆ แค่นี้ครับ แต่คะแนนนำ NGO แล้วก็ผมนะครับ ไปเยอะมากเลย
ต้องให้ ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างเดียวฮะ
ก็อยากจะบอกกับประชาชนทุกคนนะคะว่าได้พาความหวังของทุกคนมาถึงเส้นชัยแล้ว
หลังจากที่มีการประกาศผลคะแนนสวระดับประเทศไปเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาทำเอากองเชียร์หลายคนถึงกับหงายเงิบไปตามๆกัน เพราะตัวตึงหลายคนตกรอบไปซะอย่างนั้น แถมยังมีการตั้งข้อสงสัยถึงความเหมาะสมในคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับตำแหน่งสวว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะเข้ามาเป็นสวเพื่อบริหารบ้านเมือง ยกตัวอย่างเช่น นายปราณีตเกรัมเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาวุโส พ.ศ. 2527 ถึง 2547 นางสาวคอริยะทรงงามพบ ระบุอาชีพของตนว่าเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้า มีประวัติการทำงาน เคยเป็นประชาสัมพันธ์เสียงตามสายหมู่บ้าน เป็นประชาสัมพันธ์อำเภอ นางอารีบรรจงธุรการ ระบุอาชีพพยาบาล ประวัติการทำงาน เป็นพิธีกรงานแต่ง งานเลี้ยงทั่วไป นายพิธีงานแต่ง วิทยากรพิเศษ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ทุกโรงพยาบาล นายกำพลทองชิว ผู้สมัครกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีการสื่อสาร การพัฒนานวัตกรรม ที่ระบุว่าเป็นผู้พบต้นตะเคียนยักษ์ อายุนับ 100 ปี อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาละสิ งานนี้ต้องคอยติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป